ธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์โกวิทเชื่อมกลาง รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ในนามของคณาจารย์ ข้าราชการพลเรือน พนักงานเจ้าหน้าที่ และนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ขอพระราชทานพระราชวโรกาส อ่านคำประกาศ ราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันราชภัฏ เนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามใหม่แก่วิทยาลัยครูทุกแห่งว่า สถาบันราชภัฏ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งเป็นสิริมงคลนาม และเป็นเกียรติอันสูงยิ่ง ดังนั้นในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปี จึงเป็นวันสำคัญที่ชาวราชภัฏต่างพร้อมใจกันร่วมถวายความจงรักภักดี จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสดุดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีคุณูปการต่อชาวราชภัฏ โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้อัญเชิญตราพระราชลัญจกรส่วนพระองค์ มาเป็นสัญลักษณ์ประจำสถาบันราชภัฏและมหาวิทยาลัยราชภัฏในปัจจุบัน ซึ่งตราราชสัญลักษณ์ประกอบด้วยภาพและความหมายที่ทรงคุณค่ายิ่ง กล่าวคือ ฉัตรเจ็ดชั้นสีขาวที่ตั้งบนแท่นแปดทิศ หมายถึงชาวราชภัฏคือผู้ปฏิบัติหน้าที่โดยตั้งอยู่บนความถูกต้องและชอบธรรม รูปวงจักรหมายถึง ราชภัฏต้องเป็นแหล่งรวมวิทยาการของท้องถิ่น รูปอรุณอุณาโลมหมายถึงราชภัฏต้องเป็นผู้นำทางปัญญาของชุมชน รัศมีทอง สามสิบสอง แฉก หมายถึงราชภัฏเจริญก้าวหน้าอันมั่นคงและยั่งยืนให้บังเกิดขึ้นกับท้องถิ่น สัญลักษณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏประกอบด้วยสีต่างๆ ห้าสี เพื่อทดแทนความหมายดังนี้ สีน้ำเงิน หมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ ผู้ให้กำเนิดและพระราชทานนามราชภัฏ สีเขียว หมายถึงราชภัฏเป็นแหล่งที่ตั้งของสถาบันที่อยู่ในแหล่งธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสวยงาม สีทอง หมายถึงราชภัฏเป็นแหล่งความเจริญรุ่งเรืองทางภูมิปัญญา สีส้ม หมายถึงความรุ่งเรืองทางศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ก้าวไกล สีขาว หมายถึงความคิดอันบริสุทธิ์ของนักปราชญ์แห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ความหมายที่ปรากฏในสัญลักษณ์จึงเป็นเสมือนเครื่องกำกับทิศทางและแนวทางในการดำเนินงานของราชภัฏที่มีอุดมการณ์ในการเป็นสถาบันการศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น จะเลยรอยตามพระยุคลบาทในการพัฒนาประเทศและบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนชาวไทยในฐานะปราชญ์แห่งพระราชา ชาวราชภัฏทุกคนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น นับเป็นสิริมงคลและเป็นเกียรติสูงสุดที่ชาวราชภัฏจะเทิดทูนรักษาไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมตลอดกาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ